เคยเห็นรูปนี้กันไหมคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผม สัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ และความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ปอแปมขอเล่าเรื่องนี้สายมูเลิฟ นอกจากความเชื่อเรื่องความร่ำรวยแล้ว พระแม่ธรณียังมีตำนานที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในค่ำคืนที่พระพุทธเจ้ากำลังตรัสรู้ พญามารและกองทัพปีศาจได้ยกทัพมาขัดขวาง พระองค์ทรงระลึกถึงบารมีที่สั่งสมมาแต่ชาติปางก่อน และทรงอธิษฐานจิตถึงพระแม่ธรณี
ทันใด
นั้นพระแม่ธรณีก็ปรากฏกายขึ้น แล้วบีบมวยผมของพระองค์ลงมา น้ำไหลออกมาคือบารมีทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาจนท่วมท้น พัดพากองทัพมารให้พ่ายแพ้ไป และด้วยตำนานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ทำให้คนไทยเชื่อว่าพระแม่ธรณีเป็นผู้คุ้มครอง ผู้บันดาลโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะเรื่องของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ และเรื่องของการเงินการขอพรให้ปัง
และเทคนิค
หนึ่ง เตรียมน้ำสะอาดและดอกไม้สีเหลือง สอง บอกชื่อนามสกุลและที่อยู่ให้ชัดเจน สาม อธิษฐานขอพรเรื่องการเงินหรือที่ดินโดยเฉพาะ สี่ วางน้ำและดอกไม้ไว้บนพื้นดินเพื่อสื่อถึงพระแม่ธรณีโดยตรง ลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์เรื่องราวความปังของคุณให้ฟังด้วยนะ